สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแบบสอบถามความพึงพอใจในหอพักชายนะครับ คือความพึงพอใจในการพักของหอพักชายนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโก้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ การที่ได้พักในหอชักเอ้ยหอ
หอชัก
พักชายวันแรกครับตั้งแต่วันแรกครับ
อ๋อหอพักตั้งแต่มาแรกหอพักที่มากครั้งชั้นสามนี่เย็นมากเลยครับผม
แล้วประทับใจไหมครับ ที่เปิดห้องพักเข้าไป ปึ้งเจออะไรบ้างครับ
แล้วห้องสะอาดมากครับครั้งแรกถือว่าทำความสะอาดได้ดีครับผม
มีอะไรอยากจะบอกกับหอพักเพิ่มเติมไหมครับ
อยากลองหอพักเพิ่มเติมครับส้วมตะไคร้ขึ้นนะครับผมเอาไปล้างด้วยครับพี่
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิวครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ การที่ได้พักในหอพักชายตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามาครับ
ก็รู้สึกเป็นกันเอง roommate ก็ดีด้วยครับ
ครับ แล้วตอนเปิดเข้ามาในห้องพักเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับแบบปึ้งเจออะไรบ้างครับ
ก็ห้องน้ำพี่เขาอาจจะไม่ได้เก็บบ้างแล้วก็ห้องก็พอใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อแล้วอยากฝากอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหอพักไหมครับ
ถ้าเพิ่มเติมก็น่าจะเป็นพวกท่อระบายน้ำที่แบบมันอุดตันบ่อยๆแค่นั้นแล้วก็เรื่องเสียง เขาเรียกอะไรอะไอ้นี่
เสียงคนเหรอครับ
ไม่เสียงแอร์
เสียงแอร์
อืม
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเซฟครับ
อยากจะสอบถามหน่อยนะครับ ว่าตอนมาพักในหอพักชายตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกดีครับ รูเมทเป็นกันเองครับ เพื่อนนิสัยดีครับ
อ๋อแล้วประทับใจอะไรบ้างครับ ตอนที่เปิดเข้ามาในห้องพักครั้งแรกครับ
ประทับใจนะครับ คือไม่มีฝุ่นนะครับ เป็นห้องที่ดีครับ แต่ก็มีประตูครับ มีรูครับ ไม่รู้ใครไปเจาะไว้ครับ
<laughs> แล้วอยากฝากอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับในหอพักไหมครับ
ครับ เสียงเบาๆนะครับ ไม่ได้รบสงครามนะครับขออยู่สงบเถอะครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
อยากสอบถามหน่อยครับ ตอนที่เข้ามาในหอพักครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่ได้เข้ามาแบบอยู่ที่ใหม่
แล้วในห้องนี่แบบพอใจกับรูมเมทบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
พอใจกับรูมเมทที่ได้อยู่ด้วยไหมครับ
พอใจครับพอใจ
สภาพห้องเป็นยังไงครับ ตอนเข้ามาครั้งแรก
สะอาดมากเลยครับตอนเข้ามาครั้งแรก
อ๋อแล้วอยากฝากอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางหอพักไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้โม้หรือเปล่า